สวัสดีครับ วิหาร ชาแนลนะครับเด้อ เมื่อวานนี่กับมื้อนี้ได้ทุบเข็มครับพี่น้องครับมื้อนี้มีวันอาทิตย์ มาทุบเข็ม ทุบยากพี่น้องครับ มันกดบ่ลง เหลืออยู่ประมาณเมตร
เมตรกว่า
มันสูงพี่น้อง ทุบลำบาก จะได้ใช้วิธีตัดถิ่มเลยพี่น้อง นี่ ทุบไปแล้วได้ประมาณ 10 กว่าต้นแล้วพี่น้องครับ หน้าเพิ่นกำลังตัดสันหลังเข็มอยู่พี่น้อง แต่ว่าตัดสันหลังเข็ม มันจะแตกไปข้างล่างพี่น้อง หน้าเพิ่นกำลังตัดสันหลัง นี่พี่น้องครับ มื้อนี้ฮ้อนพี่น้อง แดดเปรี้ยงเลย เมื่อวานพากันทุบจนน้ำลายเหนียวพี่น้องเอ้ย อยากจะได้ขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตาม วันก่อนผมลงคลิปไปพี่น้องครับ ลงผิดลงซ้ำ โอ้ย เอาออกบ่เป็นพี่น้อง เดี๋ยวรอลูกสาวมาเอาออกให้ ตัวลบออก ลงซ้ำพี่น้อง ผมขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ นี่เราพี่น้องเฮ็ดบ่เป็น ถ่ายได้เอาเข้าได้ แต่เอาออกบ่เป็นพี่น้องครับ ลูกสาวเพิ่นก็ฝึกให้อยู่ แต่ก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องลืม ต้องขอโทษขออภัยทางยูทูบพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ที่กดเข้าไปสองรอบผิดพลาด ต้องขอโทษขออภัยอย่างสูงพี่น้องครับ นี่หน้ากำลังตัดสันหลังเข็มอยู่ ผมก็จะได้ทุบแล้วตัดถิ่มเลยพี่น้อง ตัดลงพื้น จะได้ฝังดินข้างเขื่อนเลยพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะได้ถมดินข้างเขื่อน จะเฮ็ดถนนข้ามสะพานไป เฮ็ดถนนข้ามสะพาน 100 ต้นพี่น้อง หามื้อนี่เฮ็ดงานมื้อนี้ หามื้อนี้ หกมื้อนี้ เมื่อยพี่น้อง งานกลางแจ้งนี่สุดยอดแล้วพี่น้อง งานเขื่อนนี่งานหนักที่สุดแล้ว มันหนักตอนแรกๆไงพี่น้องครับ พอเทแล้วก็แล้ว เทแล้วบ่มีหยังพี่น้อง แกะแบบเลิก เห็นหน้าเพิ่นฮ้อน นั่งตบยุงพี่น้องยุงหลายในป่าข้าว ข้างหลังเป็นป่าข้าวพี่น้องข้างหลังข้าวเพิ่น ยุงหลาย วิหารชาแนลก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่ ซอยติดตามซอยเบิ้งซอยเป็นแรงใจให้วิหารชาแนล ขอบคุณหลายๆที่ เป็นกำลังแรงใจวิหารชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับขอจบคลิปซะนี้เด้อ ผมจะไปซอยเพิ่นยัดเข็มก่อน ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิหารชาแนลเด้อพี่น้องลองกดติดตามไว้แล้วกด เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้ามีคลิปอย่างจะได้เข้าไป หาพี่น้องเบิ่ง วิธีการเฮ็ดเป็นยังไงจังไดจะได้ อธิบายพี่น้องเบิ่งพี่น้องครับ อันนี้ก็จะได้ใส่เหล็ก วางทองแล้วก็ใส่เหล็กคาน ผูกเหล็กยาวเลยพี่น้อง ครับพี่น้องครับขอจบคลิปสักนี้แหละ ขอบคุณครับสวัสดีครับ